คุณภาพ ดีกว่าของอื่นเหมือนกันนะครับก็เลยเราก็ พยายามจะนำเข้าโดยตรงแล้วก็ ให้ลูกค้าทุกๆท่านจะกิน ง่ายกว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นจากการอีเวนต์วันนี้ครับอยากให้เพื่อนเนี่ย กินอาหารญี่ปุ่นจริงๆไม่ต้องไปญี่ปุ่นตอนนี้ช่วงโควิดมันก็ไปประเทศญี่ปุ่นเมื่อไหร่ได้ก็ไม่มีใครรู้อะค่ะด้วยมาแล้ว กินแล้วมันต้องการมีประทับใจด้วยครับเราก็นำเข้ามาเป็น มากุโระสีน้ำเงินอันนี้เป็นดีที่สุดในโลกนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นวากิวของเราก็คุณภาพดีอะค่ะ แต่พยายามราคาทั้งกว่าที่อื่นนะครับ วันนี้ตั้งแต่วันนี้อะค่ะ ถ้าคุณจะมาเซ็นทรัล คุณก็จะกิน อาหารญี่ปุ่นจริงๆได้ นะครับ